ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พอดีไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Nioh สองนานแล้วนะ แวะไปเล่นวูลงอยู่สักพักหนึ่ง คราวนี้พอดีมีเพื่อนๆถามเกี่ยวกับเมนู Stone penance มีไว้ทำไมฮะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะฮะ Stone penance เนี่ยจะเป็น option หนึ่งในศาลเจ้านะครับ พอเราเข้าศาลเจ้าเนี่ย ให้เรากดเลื่อนไปทางซ้ายมือนะ อ่า มันจะมี option อ่า Stone penance อยู่ Stone penance เนี่ยมีไว้เพื่อเพิ่มหรืออัปเกรดเครื่องรางนะ โดยแลกกับความยากของเกมที่มากขึ้นนะฮะ โดยเนี่ย อ่ะ ผมทำให้ดู พอมันจะถามให้เรา receive stone คือเอาหินที่เราหรือเครื่องรางที่เราต้องการจะเพิ่มหรืออัปเกรดนะ ผมใส่หินสีเขียวไปนะ ผมต้องการให้มันเปลี่ยนเป็นสีส้ม โดยเนี่ย พอเราใส่หินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะ อ่า ให้เรา ให้เราเลือก เดี๋ยวผมใส่ใหม่ อ่า พอเราใส่ไปเนี่ย มันก็จะให้เลือกความยากนะ ให้เลือกเราเลือกความยากสูงสุดที่เราเล่นได้นะครับ หรือที่เราเล่นไหวนั่นแหละ หลังจากนั้นก็มาเลือกลำดับ โดยที่มันจะมีเก้าขั้นนะ เขาเรียกว่า stone บวกเก้า คือ stone บวกเก้าเนี่ย เลือดบอสจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีแรงสองเท่า ถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ย เราต้องบวกหนึ่งไปก่อน พอไปเล่นจนเต็มก็มาเพิ่มความยากเป็นบวกสองบวกสาม พอมันถึงบวกเก้าเนี่ย ครั้งต่อๆไปเนี่ย เราไม่ต้องเริ่มใหม่ละ เราสามารถเลือกบวกเก้าได้เลย นี่สมผม ผมเลือกบวกเก้านะ พอผมกดโอเคแล้วเนี่ย พอเรากดออกจากศาลเจ้ามาเนี่ย ที่หน้าจอ อ่า ขวาด้านขวาของหน้าจอบนอาวุธยิงอ่ะ มันจะมีรูปหินสีเขียว แล้วก็มีคำว่าบวกเก้าอยู่นะฮะ อ่า อันนี้ก็คือเราเพิ่มเอาหินเข้าไปศาลเจ้าแล้วเพิ่มความยากเป็น stone บวกเก้าแล้วนะฮะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำคือไปเล่นอะไรก็ได้ โดยการฆ่าบอสฆ่าศัตรูอะไรก็ได้ ค่าทางขวามือเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มจนเต็ม โดยผมแนะนำว่าถ้าเราเล่นไหวเนี่ยมาเล่นเนี่ยที่ Skull of Damned บอสลูกตุ้มเนี่ย อ่าบอสเนี่ย อ่าบอสลูกตุ้มเนี่ยเพราะมันฆ่าง่ายแล้วให้ให้ค่าความก้าวหน้าสูง โดย option ของ Stone penance เนี่ยจะมีผลเฉพาะออฟไลน์หรือเล่นคนเดียวเท่านั้นนะฮะ เวลาเราเล่นออนไลน์เนี่ยค่าความชำนาญมันจะไม่ขึ้นเลยนะ ไม่ว่าจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนหรือเพื่อนมาช่วยอะไรก็ตามอันนี้ผมจะเล่นบอสลูกตุ้มนะ บอสลูกตุ้มเนี่ยเพราะว่ามันฆ่าง่ายให้ค่าค่าความก้าวหน้าสูง แต่ว่ามันฆ่าได้เร็ว แล้วก็ผมจะไม่ไปเล่นบอสน้ำแข็งเพราะมันเสียเวลา เดี๋ยวลองกันดู ผมจะกดถูกไหมเนี่ย ผมไปเล่นวูลงมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เล่นเนี่ยไปไปนานแล้ว อาจจะกดผิดกดถูกเดี๋ยวลองดูกันลืมจริงๆนะเนี่ย ลืมจริงจัง พอเราเขาเราฆ่ามันตายแล้วเราก็ ปล่อยปล่อยเลยนะ อ่ามันจะ ทำแบบนี้เร็วสุดให้ตัวนี้ฆ่านะ เนี่ยเราจะเห็นด้านจอขวามือว่า อ่าค่าความก้าวหน้าของหินเนี่ยมันขยับมาเป็นขึ้นมานิดนึงแล้ว อ่า เพราะถ้าเราเล่นจนจบ mission ไอ้ดาบน้ำแข็งเมื่อกี้ มันเสียเวลาสู้นาน นอกจากเสียเวลาสู้นานแล้วเนี่ยเราต้อง เสียกระถางธูปในการเข้า mission ใหม่ เราทำอย่างนี้ดีกว่า ผมก็ สับสนปุ่มกดพอสมควรเพราะว่า ไปเล่น Nioh อยู่นะไปเล่นวูลงอยู่นานไม่ได้เล่น Nioh ปุ่มกดมั่วไปหมดละ อ่ะ เราก็ปล่อยให้ตัวนี้ฆ่านะ อืมเราจะเห็น คือจริงๆเราไปเล่น mission อะไรก็ได้แหละแต่ว่ามันมันจะขึ้นช้าผมเทียบแล้วถ้าเกิดเราตั้งหน้าตั้งตาจะเพิ่ม หรือต้องการเพิ่มหิน อ่าเพิ่มเครื่องรางเราให้ได้เลเวลที่สูงขึ้นเปลี่ยนสีจากอัปเกรดจากสีเขียวไปเป็นสีส้มเนี่ย เราก็มาใช้วิธีนี้ โดยเฉพาะหิน ยาซาคานิมากาตามะนะเป็นหินเพิ่ม ลดเครื่องประดับลดเซตที่เป็นสีเขียวนะฮะอย่าทิ้งนะฮะเรามาเปลี่ยนให้เป็นสีส้มแล้วก็เติมเซตเข้าไปตรงนี้ได้นะ โอ้เสียดายไม่ได้ทำให้ดู แต่น่าจะพอเห็นภาพ ของเต็มแล้วไม่เป็นไร ปกติ เขามักจะมาเพิ่มเอ่อ หินยาซาคานิมากาตามะที่เป็นสีเขียวนะให้มันเป็นสีส้ม แล้วก็ติดเครื่องเอ่อติดเซตเข้ามาเพื่อจะเอาไป ทำชุดเซตนะฮะเพราะบางทีชุดเซตเนี่ยเราหา เครื่องรางที่เป็นเครื่องประดับรถเซตยาก ที่มันเข้ากันกับชุดหรืออาวุธ อ่าเราจะเห็นว่าค่าความก้าวหน้าด้านขวาตรงที่เป็นหินเก้าบวกนะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ไหนๆก็ไหนๆก็ทำให้ดูจนเต็มแล้วกัน อาจจะขัดขัดบ้างนะผมไม่ได้เล่นดิโอนานละ ของเต็มไม่เป็นไร น่าจะอีกรอบนึงก็เต็มแล้วนะ ปุ่มกดอะไรบ้าง กดผิดกดถูกไปหมด ข้างขวาเต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็ปล่อยปล่อยตายเลยนะให้มันวาร์ปกลับ หรือเพื่อนๆจะใช้ยันวาร์ปกลับศาลก็ได้พอดีผมไม่ได้อัพไว้ โอเคคราวนี้ถ้าใครเสียดายตังก็ ใช้ไอ้ตัวนี้เรียกสปิริตเราคืนมา Summoner Candle เนี่ยอ่ะเรียกเอาตังคืนมาเพื่อจะมาอัพเลเวล อันนี้ก็อ่ะผมก็อัพเลเวลนี้ไปก่อน อ่ะคราวนี้เราไปดูตรงเมนูของ Stone Penance นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยให้เราเลือก Resting Light นี่นะ อ่า อันนี้เป็นเครื่องรางสีเขียวที่เราไปทำนะ อันนี้ก็ Penance Penitence มันร้อยละ พอเรากด ออกกดคืนไม่ได้ของผมเต็ม เดี๋ยวผมขายทิ้งก่อนนะนะ จะได้มีมีช่องว่างรับไอเทม อ่ะ อ่าเราก็กลับมาที่ Stone Penance ใหม่ เราเลือก Resting Light นะ ของที่เป็นจากสีเขียว ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีส้ม ก็อัปเดตเลเวล อัปเดต อ่า ความ rare ขึ้นมานะ แล้วก็แถวสุดท้ายมันก็จะมีติดเซตเข้ามาเป็น มากาซูฮิ อ่า คือถ้าเพื่อนๆจะทำอีกก็ใส่หินเข้าไป หินยอดนิยมที่เราจะใส่กันก็คือ เป็น อ่า ยาซาคานิมากาตามะที่เป็นสีเขียวเนี่ย พอเราเปลี่ยนเป็นสีส้มมันก็จะติดเซตเข้ามา เอาไว้ไปไปประกอบชุดอื่นได้ อ่า นี่พอผมเลือกหินคืนมา สัญลักษณ์หินบวกเก้าด้านขวาก็หายไป คราวนี้เรามาดูไอเทม อ่ะ เมื่อกี้ที่เราได้มาก็คือตัวนี้นะ ซูดามะ เนซุเกะที่เราทำเมื่อกี้ โอเค น่าจะพอเห็นภาพตามได้นะว่ามันใช้งานยังไง โอเค เดี๋ยวผมคงกลับมาเล่น Nioh แล้วแหละ เพราะว่าวูลงแบบไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> โอเค สวัสดีครับ